สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะมาเจอกับเพลงนะคะ วันนี้เพลงก็จะพาทุกคนไปต่อขนตานั่นเอง เพราะว่าตั้งแต่ทำตาสองชั้นมาเนี่ย ก็ดูดีขนตาไม่มีเลยนะคะ ต้องไปต่อเพราะว่ามันโล้นมากนะ ก็เดี๋ยวเพลงจะพาไปต่อ ตอนนี้อยู่เดี๋ยวต้องไปขึ้น B ที่ B อโศกนะคะ ไปลงอ่อนนุชทางออกที่3ป่ะบ๊ายบาย เจอกันที่ร้านนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายไปตลอดทางนั่นแหละเพราะว่าเป็น vlog เหงาๆ ทุกคนคือตอนนี้เพลงถึงแล้วนะคะ อยู่ที่ห้างเซนจูรี่อ่อนนุชนะทุกคน ก็คือร้านเขาจะอยู่ชั้น B1 กำลังไปนะคะ ทุกคนเราถึงชั้น B1 แล้วนะคะ ตอนนี้ หาร้านก่อนว่าร้านอยู่ตรงไหน สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วนะคะนี่ถอดแว่นออกแล้วมองไม่เห็นกล้องเลยเพราะว่าไม่ได้ใส่คอนแทคนะเนี่ยแล้วดูตอนนี้คือตาเราแบบโล้นมากเวอร์แล้วก็จะไปต่อขนตากันนะคะ ดูอุ้ยหัวเถิกอะมีขนตาไม่มีเลย เดี๋ยวไปต่อกัน
ร้านเขาชื่อว่า Angeling นะคะ Lash and Lip นั่นเอง ร้านน่ารักมากทุกคนเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ชอบข้างบนมากเป็นก้อนเมฆน่ารักตะมุตะมิมากนะคะ ร้านสะอาดมากเวอร์อยู่ชั้น B1 เด้อทุกคน อันนี้คือถึงแล้วเรียบร้อยนะขนตาไม่มีหน้าโล้นมาก อยากต่อมากทุกคนอันนี้เรานั่งแล้วร้านสะอาดมากนะ อันนี้ก็รอนะคะ เพลงต่อแบบ wet look นะคะ พี่เขาต่อให้แบบเป็นแบบตาโตๆเพราะว่าเพลงอะหางตาอีกข้างนึงมันตกเนาะถ้าต่อแบบ cat eye หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบทรงอื่นอะมันอาจจะทำให้ตาแบบมันดูตกกว่าเดิมเนาะก็เลยพี่เขาก็เลยต่อให้เป็น wet look ตาแบบโตๆอันนี้ทำความสะอาดนะคะแล้วก็แปะแผ่นอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ <laughs> ทุกคนคนต่อขนตาก็จะรู้ดีว่ามันต้องแปะไอ้พวกนี้เนาะนี่ก็เริ่มต่อแล้วนะคะ คือแบบสบายมากพี่เขาต่อแบบชิลอะคือเราก็หลับเพลิน
ทุกคนเสร็จแล้วสวยมากจึ้งมากดู สวยมากชอบอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูพรุ่งนี้นะคะ นี่ ให้ดูตอนนี้ไปก่อน
ทุกคนหน้าไม่โล้นแล้วต่อแล้วแบบรู้สึกว่าหน้าดูมีชีวิตชีวาตาดูแบบบิงบิงมากเวอร์ฝากร้าน Angeling นะคะ Lash and Lip นั่นเองนะคะ ฝากไว้ด้วยเด้อดีงามมาก